สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกครั้งนะคะกับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ วันนี้เจอกันในวิชาสุขศึกษานะคะ เรียนต่อจากครั้งที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยว่าเรียนเรื่องอะไรค้างไว้เอ่ยอ่ามาดู ใครจำได้นะ คุณค่าของครอบครัวและเพื่อนถูกต้อง เราจะมาเรียนกันต่อให้จบในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะ นี่คือตัวชี้วัดที่เด็กๆจะต้องเรียน อ่างั้นเรามาดูกันซิว่า วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรที่เรายังค้างอยู่นะคะ มาดูกันอ่าผังสาระการเรียนรู้ คุณค่าของครอบครัวและเพื่อนอ่าครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียน ค้างกันไว้นะคะ เรื่องความสำคัญของครอบครัวที่เป็นลักษณะของครอบครัวใช่ไหมคะ ครอบครัวแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะอ่าเด็กๆตอบได้ไหมคะ ลองตอบพร้อมกันนะหนึ่งครอบครัวเดี่ยวถูกต้องสอง ครอบครัวขยายสาม ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวและสี่ ครอบครัวข้ามรุ่นถูกต้อง ใครตอบได้หมดเลย เก่งมากๆนะคะ วันนี้ดูซิว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันต่อมาดูนะคะ เรื่องที่จะเรียนต่อกันในวันนี้นะคะ ก็คือวิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวและเพื่อนค่ะ ไปดูกัน วิธีสร้างสัมพันธภาพกับครอบครัวและเพื่อน เรามาดูความหมายกันนะคะ สัมพันธภาพหมายความว่าหรือคืออะไร อ่าดูนะคะ อ่านแบบนี้นะคะ เด็กๆ สัมพันธภาพ คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคล การอยู่ร่วมกันในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน จึงต้องอาศัยและสร้างสัมพันธภาพเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เด็กๆสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนๆหรือเปล่าคะ เพื่อนไม่มีดินสอมาเราให้ยืมกับไม่เอา พ่อแม่ซื้อมาให้แพงฉันไม่ให้เธอยืมหรอก แบบไหนที่เราจะมีเพื่อนอยู่กับเราอ่าเห็นไหมคะ นั่นแหละเรียกว่าวิธีการสร้างสัมพันธภาพค่ะ แต่ อีกวิธีการหนึ่ง เธอทำการบ้านได้ไหมไม่ได้เอาของเราไปลอก แบบนี้ใช่วิธีการสร้างสัมพันธภาพไหมคะ ไม่ใช่นะคะ นะคะ มาดูต่อเลย วิธีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวเรามาดูก่อนดูซิว่าตรงใจกับพวกเราหรือเปล่านะ วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับครอบครัวมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่เรา จะทำได้ เช่น ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ล้างจาน หรือเราทำไม่ได้กลัวหล่นแตก อ่า กรอกน้ำเข้าตู้เย็น โอเคไหมคะ อ่า หรือ เอ่อ ช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ได้ไหมคะ หรือคุณพ่อล้างรถอยู่ ก็ไปช่วยเช็ดช่วยถู แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้ เราสมควรทำไหมคะ เช่น เอ่อ เปลี่ยนหลอดไฟ ได้ไหมลูก ทำไม่ได้ เราไม่สามารถทำได้เพราะเรายังเป็น เด็กอยู่ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ให้ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ ใครที่มีอายุมากกว่าเรา เราจะไม่เรียกเขาว่าแก่เนาะ คนที่มีอายุมากกว่าเรานั่นเองนะคะ เราต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน ทั้งคุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนอยู่กับครอบครัวข้ามรุ่น ก็ต้องเชื่อฟังคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือคุณลุงคุณป้าที่เลี้ยงดูเรามานะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่ยุ ไม่ใช่ครอบครัวเรา ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราแล้วเราไม่เชื่อฟัง ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่วิธีการคิดที่ถูกต้อง เราต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอ่อ เรียกเราให้สวัสดี ผู้ใหญ่ท่านใด เราต้องทำยังไงคะ ถูกต้องค่ะ ต้องทำความเคารพท่านด้วยจิตใจที่นอบน้อมทั้งกายวาจาและใจค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สาม ใช้คำพูดที่สุภาพอ่อนหวาน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ ถ้าเด็กคนไหนหน้าบึ้งหน้าตึงอยากมีใครเล่นด้วยไหมคะ อยากมีผู้ใหญ่คนไหนเอ็นดูไหมคะ อ่า ถ้าพูดจาหยาบคาย มึงกูเองข้า มีผู้ใหญ่คนไหนจะเอ็นดูไหมคะ อยากซื้อขนมมาให้จังเลย แต่เด็กๆพูดจาไม่เพราะ ไม่มีใครเอ็นดูเนาะ ยังไงก็พูดจาให้ อ่อนไหว อ่อนหวานนะคะ พูดจาสุภาพ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสะอาดสะอ้านนะคะ ไปดูต่อข้อที่สี่ ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัว ข้อนี้เด็กๆน่าจะทำกันบ่อยเนาะ อย่างเช่น ไปเดินตลาดหรือไปเดินห้าง แต่สถานการณ์แบบนี้เราควรไปเดินห้างไหมคะ ไม่ควร ด้วยสถานการณ์นะคะ เราก็ควรอยู่บ้าน แต่อยู่บ้านเราควรทำกิจกรรมอะไรร่วมกับครอบครัวล่ะคะ อืม ทำอะไรดีคะ อ่า ใช่ ช่วยคุณแม่กวาดบ้านถูบ้านนะคะ หรือช่วยคุณพ่อ ทำคอมพิวเตอร์ได้ไหม ช่วยพ่อทำงานไม่ได้ แล้วก็ช่วยคุณพ่อ ยกของนะคะ สิ่งของที่มันไม่ได้หนักเกินกำลังของเรานะคะ ต่อไปดูต่อข้อที่ห้า ยอมรับฟังคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ทำอะไรตามใจตนเอง มีแต่คนบอกว่าลูกคนเล็กชอบเอาแต่ใจจริงหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเรา ดูตัวเองนะคะ สนใจแต่ สนใจคนรอบข้างนะคะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง ยิ่งคนในครอบครัวเราต้องยิ่งฟังเยอะๆเลยนะคะ เราจะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่าทำ อย่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่เอาแต่ใจอยากได้อยากมีนะคะ มันจะเป็นเด็กที่ไม่น่ารักเลยนะ ต่อไปข้อที่หก ให้กำลังใจและร่วมมือหาทางแก้ไขเมื่อครอบครัวมีปัญหา เอ่อ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ครอบครัวมีปัญหาแน่นอนก็คือเรื่องของด้าน การเงินใช่ค่ะ เราควรทำอย่างไรให้ครอบครัวเรามีความสุขกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ หนึ่ง ไม่ร้องกินขนมโดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เอ่อ ไม่รู้ว่าจะมีเงินเพียงพอหรือเปล่าถึงสิ้นเดือนไหม เราต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่แก้ปัญหานะคะ โดยการ ไม่ร้องกินขนม ไม่ร้องที่จะเอานั่นเอานี่เอานู่น ในสิ่งที่เราเคยมีและเคยได้ในสถานการณ์ปกติเนาะ ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวและช่วยครอบครัวเราแก้ปัญหาให้ผ่านพ้น สถานการณ์แบบนี้ไปได้โดยดีนะคะ ต่อไป นี่การพักผ่อนร่วมกับครอบครัวที่มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะคะ รู้ว่าครอบครัวพวกเราก็มีภาพแบบนี้เหมือนกันนะ ต่อไปมาดูวิธีการสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อนค่ะ มาข้อที่หนึ่ง ไม่เอาเปรียบหรือรังแกเพื่อน ตอนปสามนี้เรายังไม่เจอกันนะ นึกภาพตอนปสอง เราเคยเอาเปรียบเพื่อนหรือเปล่า อ่า หรือรังแกเพื่อนไหม เอาเปรียบยังไง อืม โดยการเวลาทำงานกลุ่ม คุณครูสั่งให้ทำงานกลุ่ม ไม่เอาเราไม่เตรียมอะไรมาเลย ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้เพื่อน ทำอย่างเดียวแล้วใส่ชื่อเราเอาคะแนนนี่เรียกว่าเอาเปรียบ เอาเปรียบเพื่อนนะคะ หรือรังแกเพื่อน รู้ว่าเพื่อนกลัวจิ้งจก อ่า เราก็เอาจิ้งจกมาหลอกอย่างนี้เรียกว่าการรังแกเพื่อนนะคะ เราจะไม่เอาเปรียบหรือรังแกเพื่อนเด็ดขาดนี่วิธีการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนะคะ มาดูข้อข้อที่สองค่ะ มีน้ำใจรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน มีน้ำใจไม่ใช่ให้การยืมเงินไม่ใช่นะคะ มีน้ำใจก็คือเพื่อนลืมดินสอ อ่า เขาขอยืมหนู หนูลองคิดดูหนูจะให้ยืมไหม นั่นคือการมีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนลืมดินสอเราก็ให้ยืมนะคะ ลืมอุปกรณ์การเรียนที่เรามีเหลือเฟือหรือมีเยอะจนเกิน ไปนะคะ ให้เพื่อนยืมได้นะคะ ต่อไป ข้อที่สาม แน่ใช้คำพูดที่สุภาพกับเพื่อนยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ใครๆก็อยากเล่นด้วยเนาะ อยากคุยด้วย ไม่เหมือนกับเพื่อนที่ พูดจาเอะอะมะเทิง ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะคะ พูดจาไม่สุภาพ พูดจาไม่ดีกับเพื่อนนะคะ ข้อที่สี่ ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนเดือดร้อนหรือมีปัญหา เดือดร้อนเรื่องอะไรดี วันนี้เราลืมเอา เอ่อ วิชานี้มาน่ะ เรา วิทยาศาสตร์อ่ะ เราลืมเอามา เราขอยืมหนังสือเธอดูได้ไหม อ่า ในขณะที่คุณครูสอนได้ไหมคะ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนได้เลยนะ ต่อไปข้อที่ห้า มีความจริงใจไม่โกหกหลอกลวงเพื่อน พวกเราอยู่ อ่า ปสองเคยรังแกเหมือนหลอกไหมคะว่า เอ้ย คุณน้ำเรียก อ่า อะไรแบบนี้ แต่ความจริงแล้วคุณน้ำเรียกมา ไม่ได้เรียกเลยนะคะ หรือ เอ้ย ครูเจี๊ยบเรียก อ่า อะไรอย่างงี้ ไปเลย ครูเจี๊ยบตีแน่ งั้นอย่างงี้ ไม่มีความจริงใจหรือหลอกลวงกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นเพื่อนกันเราต้องมีความจริงใจนะคะ ไม่โกหกหลอกลวงซึ่งกันและกันเนาะ จะทำให้เราเนี่ยรักกันและเป็นเพื่อนกันจนนานเลยนะ ต่อไปข้อที่หก รู้จักยอมรับรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนเหมือนกันเลยกับครอบครัวนะคะ ทำงานกลุ่มรวมกัน เอ่อ เพื่อนแสดงความคิดเห็น ไม่เอาเราว่าแบบนี้ไม่ดีเนาะ ระบายสีนี้จะดีกว่า อะไรแบบนี้ ไม่เอาอ่ะ เอาแต่ใจตัวเอง เราอยากเอาสีแดง อ่า เราต้องใช้สีแดงเท่านั้น ได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรับฟังความเห็นของเพื่อนๆ หรือสมาชิกในกลุ่มหรือในห้องนะคะ ที่มีความเห็นแตกต่างจากความคิดของเรานะคะ แล้วก็ มาระดมความคิดกันนะ อ่า การปฏิบัติตนเพื่อสร้างสัมพันธ์กับสมาชิกครอบครัวและกลุ่มเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถปรับตัวใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ที่จะอยู่ในสังคมร่วมกับเราได้อย่าง มีความสุขอย่างปกติสุข เพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็นคนแปลกหรือคนแปลกประหลาดในสังคมนะคะ เราจะอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขแน่นอน อ่า วันนี้ เราเน่แบ่งขนมกินกัน แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนวันนี้การบ้านเยอะหน่อยนะคะ ที่เราไม่ได้เขียนกันมาหลายสัปดาห์แล้วเนอะจากวิชาสุขศึกษา เป็นไงคะวิชาพละศึกษาสนุกไหมเต้นออกกำลังกายต้านภัยโควิดนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดท้ายบทเรียน คุณน้ำจะให้นักเรียนบอกวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับครอบครัวและเพื่อนเป็นผังความคิด Mind Mapping นั่นเองนะคะ แบบความคิดสร้างสรรค์อยู่บ้านเราคงเบื่อนะคะ แสดงความคิดสร้างสรรค์กับวิชาครูน้ำมาบ้างนะคะ ที่ไม่ใช่รูปวงกลม ไม่ใช่รูปก้อนเมฆ ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม เป็นรูปอะไรก็ได้ที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนะคะ อย่างน้อยห้าข้อพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ เขียนชื่อต่อท้ายด้วยนะคะ ทำมาสองหัวข้อเลย มีหัวข้ออะไรบ้างดู หัวข้อที่หนึ่ง วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับครอบครัว และหัวข้อที่สอง วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับกลุ่มเพื่อนนะคะ ทำมาสองวิธี แล้วถ่ายรูปชัดๆนะคะ การบ้านส่งมาถ่ายรูปชัดๆ แล้วส่งมาในไลน์กลุ่มของวิชาครูน้ำนะคะ ไม่ต้องส่งในไลน์ห้องเรียนนะคะ ส่งไลน์กลุ่มวิชาครูน้ำเพื่อสะดวกในการตรวจแล้วก็รวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วิชาสุขศึกษา เรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้า คุณน้ำจะสอบเก็บคะแนน ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในหัวข้อเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการและคุณค่าของครอบครัวและเพื่อน สองหัวข้อนี้นะคะ เด็กๆดูหนังสือหรือทบทวนบทเรียนมาให้เรียบร้อย ครั้งหน้าเราจะสอบเก็บคะแนนกับ Google Form นะคะ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน ครั้งหน้าเจอกันนะคะ วันนี้คุณน้ำฝากไว้เท่านี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย